สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในช่องอ้ายดิวส์คือเก่านะครับ มื้อนี้ จากที่ห่างหายกันไปโดนนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับอ่าช่วงนั้น อ่าอิหยังล่ะ งานอ้ายดิวส์หลายนะครับบ่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยได้ได้พักไปก่อนนะครับทั้งช่องก็ ก็ได้เฮ็ดช่องให้น้องเขาเข้ามาขายของนะครับ ก็เลยบ่ได้อัปคลิปลงนะครับ แล้วตอนนี้น้องเขาได้ไปเปิด ได้ไปเปิดไอ้ เปิดช่องนะครับ เปิดช่องอ่า เปิดอีกช่องนึงนะครับ เพื่อที่จะขายเสื้อผ้านะครับสำหรับ FC นะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ ที่เคยติดตามน้องเขาอยู่นะครับ ที่เคยสั่งของกับน้องเขานะครับอ่าว่าน้องเขาหายไปไสนะครับอ่าน้องเขาหายไปไสเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ช่องของน้องเขานะครับถ้า FC ท่านใดอยากเข้าไปสั่งเสื้อนะครับสั่งเสื้อลายลูกไม้นะครับสั่งเสื้อลายลูกไม้ ก็อ้ายดิวส์ก็จะขึ้นก็จะขึ้นช่องไว้ให้นะครับ ของช่อง YouTube นี่นะครับอ่าขึ้นไว้ให้นะครับ ว่าเป็นชื่ออิหยังนะครับอ่าแล้วมื้อนี้ผมก็พามาเบิ่ง งัวน้อยนะครับมาเบิ่งงัวน้อย ก็มาเฮ็ดคลิปลงนะครับเฮ็ดคลิปลง อ่าเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเขาเบิ่งครับเดี๋ยวดิวจะแพนไปกล้องหน้านะครับแพนไปกล้องหน้า นี่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นประมาณตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งอ้ายดิวส์ก็ รีดนมเพิ่งเสร็จนะครับก็มาเบิ่งงัวน้อยนะครับ มาเบิ่งงัวน้อย มาเช็คเบิ่งว่างัวมันป่วยมันหยังบ่นะครับเราก็มาเช็คเบิ่งนะครับ ตรงนี้ก็ พวกนี้ งัวได้อาทิตย์หนึ่งครับ เพิ่งคลอดอาทิตย์หนึ่ง เห็นป้ายที่หูมันบ่ครับ number นะครับ เขาสิตี number เอ่อใส่ number อยู่หูมันนะครับ เพื่อที่จะได้จำว่างัวตัวนี้มันคลอด คลอดช่วงใดนะครับ เวลาใดนะครับเอ่อช่วงคลอดมื้อใดนะครับ มันจะบอกนะครับ number อยู่หูมันจะบอกนะครับ อ่าบอกวัน เราก็จะจำง่ายนะครับ เวลาเราเช็คงัวนะครับจำง่าย อ่าสีเหลืองนี่คือ งัวตัวเมียนะครับ ตัวเมีย ถ้าเป็นสีขาวนี่ครับ ตัวนี้สีขาวนี่เป็นงัวตัวผู้นะครับ มันจะแยกนะครับ งัวตัวผู้นี่คือเขาเลี้ยงได้ประมาณจักอาทิตย์สองอาทิตย์จะมีรถมารับเอานะครับ จะมีแต่ตัวเมียนะครับ ที่เราจะอ่า เอาไว้นะครับ ขุนต่อเพื่อที่จะเอางัวมารีดนมนะครับ เพื่อที่จะนำมันมารีดนมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้จะมีรถมารับนะครับ เขาเขาจะไปขุนเราจะไปเฮ็ดเป็นงัวเนื้อนะครับ ประมาณนั้นครับ ตัวนี้คืองัวเขาคัดมาแล้วครับ พวกนี้จะได้ประมาณเดือนแล้วครับ เป็นงัว ตัวเมียเบิดนะครับ นี่เป็นงัวตัวเมียเบิดนะครับ อ่า นี่ก็เป็นอาหารเม็ดนะครับ พวกนี้เริ่มกินอาหารเม็ดได้แล้วครับ ถ้ามันใหญ่ก็เริ่มกินอาหารเม็ดได้แล้ว แต่พวกนี้ พวกนี้มันยังน้อยอยู่นะครับ เขายังบ่ให้อาหารเม็ดนะครับ เขาให้แค่น้ำกับนมนะครับ เขาจะให้น้ำกับนมประมาณสองอาทิตย์นะครับ พองัวเริ่มแข็งแรงแล้วครับ เขาก็จะเปลี่ยนมาให้อาหารเม็ดนะครับ ถามว่าให้นมบ่ นมก็จะให้อยู่นะครับ ให้เป็น ให้เป็นช่วงนะครับ มื้อหนึ่งให้แค่ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนเช้านะครับงัวพวกนี้นะครับ พวกนี้จะได้รับนมมากกว่านะครับสิกินแต่นมมากกว่านะครับ อ่า ประมาณนั้นครับ ผมมื้อนี้อ้ายดิวก็สิพามาเบิ่งให้ความรู้เล็กน้อยๆนะครับ ว่างัวน้อยนะงัวน้อยเขาดูแลกันจั่งใดนะครับ เดี๋ยวอ้ายดิวสิมาเจาะลึกให้อีกให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่มื้อนี้อ้ายดิวมาบอกอ่าอิหยังล่ะน้องที่เขามาขายเสื้อในช่องอ้ายดิวนะครับตะกี้เคยขายเสื้อในช่องอ้ายดิวนะครับน้องกวางนะครับน้องกวาง แล้วน้องกวางตอนนี้ได้ไปเปิดช่องอีกช่องนึงนะครับอ่าได้ออกไปอีกช่องนึงครับ ช่องนี้แกให้ผมเอาไว้ถ้าอัพอัพให้ความรู้หรืออ่ายังเฮ็ดคลิปเพื่อที่จะให้ FC เฮานะครับ FC ทางบ้านเฮาคนที่สนใจอยากมาเฮ็ดงานอิสราเอลเฮานะครับอ่าเพื่อที่ให้ให้เขาเจ้าได้ได้ได้รับได้รู้นำกันนะครับ ว่าเออเฮ็ดงานอิสราเอลเป็นจั่งใดค่าแรงเป็นจั่งใดนะครับอ่าข่าวสารของอิสราเอลเฮาในแต่ละมื้อเป็นจั่งใดนะครับ เสียงหยังน้อเสียงหมา <laughs> เสียงหมาป่าครับอ่าท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวอ้ายดิวจะขึ้นไว้อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเผื่อ FC อั่นคนใดยังยังบ่รู้นะครับยังบ่รู้ว่าจะไปติดตติดต่อน้องเขาทางใดนะครับ เดี๋ยวอ้ายดิวจะขึ้นขึ้นไว้ให้เบิ่งนะครับนี่ครับอ่าเดี๋ยวอ้ายดิวจะขึ้นไว้ให้นะครับกะ เอฟ ซี คนใดสนใจกะอ่าทักเข้าไปหรือไปคอมเมนต์นะครับ เสื้อผ้าเดี๋ยวน้องเขา หรือไปติดตามไปกดติดตามก่อนนะครับ ไปกดติดตามไว้ก่อนเดี๋ยวน้องเขาก็สิอ่าอิหยังล่ะก็สิลงคลิปลงเสื้อผ้าให้เราเห็นเรื่อยๆนะครับก็ไปพ้อๆกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็อ้ายดิวก็พาเบิ่งงัวน้อยนะครับแล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวอ้ายดิวจะไปพาพาไปเบิ่งงัวใหญ่นะครับ ว่าอ่างัวแต่ละอ่ารุ่นแต่ละรุ่นมันประมาณใดนะครับแล้วการรีดนมประมาณใดนะครับเดี๋ยวอ้ายดิวสิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้อ้ายดิวต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้พ้อๆกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ